สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเด่น channel นะครับ วันนี้น้าเด่นจะมาทำเสื้อหมูเด้งให้ดูนะ ง่ายๆเลยนะ แบบง่ายๆทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับ อ่า พวกกระดาษ transfer แต่ว่าเรามาตั้งต้นที่ Photoshop ก่อนนะ เดี๋ยวดูไปตามๆกันเลยนะว่าน้าเด่นทำยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราก็มาเปิดที่ไฟล์ แล้วก็ New นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ เอ สี่ ตามนี้เลยนะ อันนี้คือทำได้ทุกรูปเลยนะทำเสื้อผู้หญิงก็ได้อะไรก็ได้นะ ทำง่ายๆเลย แล้วรูปเนี่ยนะเด่นก็ไปโหลดมาที่ของไอ้นี่ไอ้ Canva นะโหลดมาฟรีๆเลยนะ ก็มีโหลดไปแล้วนะ เดี๋ยวมาทำให้ดูว่ามันทำง่ายไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ วันนี้นะเด่นก็จะมาทำหมูเด้งหมูเด้งเอานี้ละกันเป็นหมูเด้งตะลุยฝรั่งเศส อ่า นี่นะ เราได้รูปมาปุ๊บใช่ไหม แล้วก็มากดชิปขยายนะ ใครตั้งไว้นะนี่ปั๊บแล้วก็ให้มันอยู่ในระยะของ เอ สี่ ประมาณนี้นะ อ่าปึ๊บขึ้นไป อันนี้คือไปพิมพ์ลงเสื้อได้เลยนะ พวกงาน transfer นะครับนี่ได้อย่างนี้มาปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จะต้องมาใส่คำว่าหมูเด้งด้านบนหน่อย อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะ นี่จะไม่ตัดตรงไหนออกเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่ หมูเด้งแล้วก็พิมพ์เลย หมูเด้งแล้วก็ D D E N G อ่าเราได้อย่างนี้มาปั๊บ ปึ๊บก็ขึ้นมานี้กดชิป Control ขยายหน่อย นะ นี่ได้คำว่าหมูเด้งแล้วนะครับ ตอนนี้ ปั๊บแล้วก็มาเอียงมันหน่อยนึงนะ นี่ แล้วก็เอียงน้องเขาหน่อย อุ้ยนี่เอียงประมาณนี้อ่าโค้งนิดเดียวพอ โอเค เสร็จปุ๊บก็ย่อลงหน่อยนึงนะให้มันไม่ดูแบบโดดเด่นมาก เราก็เอาขึ้นไปข้างบนนะ แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ สีมีความแตกต่างมีมิติหน่อย ปั๊บนี่หมูก็จะให้เป็นสีน้ำเงินไป เด้งก็จะให้มันเป็นสีแดงไป อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็มาสโตรกหน่อยนึง สโตรกหน่อย อันนี้มันจะเป็นสโตรกรวมเลยนะ แล้วก็ ขอบดำนี่สวยแล้ว สโตรกใหญ่ไปหน่อยหนึ่งไหม เดี๋ยวเราก็ลองมาจัดดูได้ ว้าบนี่นะครับเราก็จะได้เสื้อแล้วนะนี่เสื้อหมูเด้ง เดี๋ยวไปแก้เบาสโตรกหน่อยหนึ่งนะสโตรกมันใหญ่ไปหน่อย นะ ตัวอย่างแล้วกันนะ อ่ะพิมพ์ไปก่อนมั่วๆ ปั๊บแล้วก็ save ใช่ไหม แล้วก็ย่อลงมานะครับอันนี้อันนี้ไม่มีขายในร้าน Shopee ของน้าเด่นนะไม่มี เสร็จปุ๊บเราก็ลากแบบเสื้อมา ก็ลากนายแบบมานะครับนี่โชว์ นี่สวยไหม แล้วก็อันนี้ไม่มีขายในร้านนะเด่นของ Shopee นะบอกไว้ก่อน แต่ว่ามีลายน่ารักอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะครับเข้าไปดูได้นะ นี่เราก็ย่อลงมาหน่อยหนึ่ง stop ปั๊บ นี่ทำตัวอย่างเสื้อปั๊บเข้ามา เอียงนิดนึงหน่อยให้มันสมจริงหน่อยปั๊บ อ่าประมาณนี้ได้อยู่ นะฮะโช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 ะนี่ได้แล้วตัวอย่างเสื้อ นี่สวยเลยนะครับโอ้โหเป็นไงนี่สวยเลยนะ แล้วก็อันนี้ไม่มีขายที่ร้านน้าเด่นนะครับอันนี้ขอฝากร้านไว้หน่อยแล้วกันนะ นี่นะครับใครอยากได้เสื้อสวยๆนะพิมพ์เข้าไปใน Shopee ได้เลย นี้จะมีเสื้อสวยๆขายถูกมากเลยนะ ขายอยู่ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเลยนะแต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ก็จะตัวละหนึ่งร้อยบาทก็เพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับใครที่อยากได้เสื้อเด็กเสื้อลูกไปใส่อะไรอย่างเงี้ยเสื้อลูกไปให้ลูกใส่นะอ่า ไปดูในร้าน Shopee ของน้าเด่นได้นะครับมีนี่ฝากร้านมันหน่อยนะ Kelly Family นี่ก็เสร็จไปแล้วลายหมูเด้งหนึ่งลายนะอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำลายอะไรเดี๋ยวเรามาดูติดลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับว่าน้าเด่นจะทำลายอะไรมาให้ทุกคนดูนะอาจจะเป็นลายทำลายอะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่าวันนี้ทำลายหมูเด้งให้ดูก่อนง่ายๆเลยนะเสร็จแล้วเราก็รวม layer save ที่ไหนเราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ได้เลยนะนี่ง่ายๆเลยเสร็จ save โอเคจบแล้วโอ้เดี๋ยวถ้าทำเป็นเสื้อขึ้นมาจริงๆแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูในคลิป short นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ